มามา นั่งคุยกัน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พี่นีก็จะมาบอกว่า วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของพี่นีเนาะ คล้ายวันเกิดครบรอบหก สิบปีนะคะทุกคน วันจันทร์เนาะ พี่นีก็ลุกขึ้นมาเนาะ เก็บจัดบ้านนะสถานที่เราก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เราจะมีโครงการอย่างไงเนาะ เพราะว่าปกติ ปีเนี้ย มันเป็นปีที่สำคัญเนาะว่า เราจะไปจองซันนะเออ สถานที่อยู่กลางป่า จัดวันเกิด แล้วนี้พี่นีป่วยนะมันไม่สบายบ่อยนะทุกคน ไม่สบายบ่อยเลยก็บอกว่ายกเลิกแล้วอากาศมันก็ไม่ค่อยดีเพราะการที่เราไปจัด นอกสถานที่เนาะ ก็มันก็จะต้องขนย้ายใช่ไหมยังไงเราก็จะต้องทำแน่นอนเรื่องเออวางแผนกับคงกับข้าวนะเพราะอยู่ต่างประเทศมันไม่มีใครหรอกถึงลูกเขาเออ จะออกเงินจัดหรือว่าเพื่อน เออผู้ชายที่เขา คบกับพี่นีมาเนาะเขาช่วย เรื่องเงินเรื่องสถานที่เรื่องจ่ายอะไรเงี้ยแต่มันก็ เป็นธรรมดาว่าพี่นีจะต้อง จัดการทำกับข้าวเตรียมของเตรียมอะไรไปย่างไปกินเนาะขนของขนอะไรก็เหมือนย้ายบ้านเนาะ พี่นีก็อาการไม่ค่อยจะดี เท่าไหร่เนาะต้นคออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็วิ่งหาหมอเพราะว่า วันจันทร์เออสมมุติว่าจะไปจัดเราก็จะต้องจัดวันนี้ใช่ไหมฮะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันเนี้ย แล้วจัดตอนเที่ยงแต่อากาศดีนะอากาศไม่ดีนะคะทุกคนอากาศ ไม่ดีนะคะอากาศฝนตกนะคะดีที่เรา เลื่อนนะขอ ขอหยุดจองนะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่กันยังไงเนาะกลางป่าเนาะกับฝนเนาะอากาศไม่ดีเนาะตกอากาศไม่ดี ก็เลยว่าวันพรุ่งนี้นี่พี่นีก็เตรียมสถานที่เผื่อ จะได้กินอะไรกันกับครอบครัวเนาะ เดี๋ยวพี่นีเอ่อเห็น เอฟ ซี หลายคนเนาะอยากจะดูรูปพี่นีตอนสมัยเอ่อ ตอนที่พี่นี เป็นเด็กๆเป็นสาวๆนะว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่นีจะพาทุกคนไปดูรูปเนาะไปดูรูปของพี่นี ไปกันค่ะไปดูที่มันเห็นนะเนาะทุกคน อันนี้รูปที่ขยายเอาไว้เนาะตอนมาสวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆเนาะอายุก็คงจะเป็นเออ ประมาณยี่สิบ สองเนาะคิดอะเนาะ ก็ รูปก็จะ ด่างๆหน่อยเนาะเพราะว่าย้ายบ้านบ่อยนะตอนนั้น <laughs> ไม่มีที่แขวนเนาะ พี่นีก็มาเจอรูปเก่าเนาะที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์เนาะ เป็น ครั้งแรกเนาะที่ได้ถ่ายรูปเนาะเข้ากรุงเทพใหม่ๆเนาะมาวิ่ง มาวิ่งเป็นลิงอยู่เมืองนอก อันนี้ก็คงอายุประมาณสิบเอ็ดขวบนะพี่นีจะเป็นคนตัวเรียวสูงเนาะ หน้าเหมือนลิงเนาะทุกคนดูชัดๆเนาะ เอ๊ะทำไงจะให้ดูชัดๆดูฟันเหยิน <laughs> ตอนนี้ก็คงจะอายุประมาณเออสิบหกสิบเจ็ดปี หรือว่าสิบแปดเนี่ยค่ะคิดจำไม่ได้เนาะไปที่เกาะลอยเนาะเริ่มจะ เป็นสาวแล้วนะคะ นี่ก็วันที่เรา เดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์เนาะมาต่างประเทศเนาะ หลานๆเหลนๆอยู่นี่เขาเป็น เขาเท่ามีลูกมีหลานมีเหลนกันหมดเนาะตอนวันแรกเนาะที่พี่นี ขึ้นเครื่องบินมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ รูปมันก็จะจางๆเนาะแต่พี่นีก็เก็บเอาไว้เนาะเป็นสาวบ้านนอกเราก็จะใส่ ผ้าซิ่นเนาะ <laughs> ผ้า ชุดแม็กซี่เนาะชุดแม็กซี่สมัยก่อนก็จำไม่ได้นะว่าอายุเท่าไหร่เนาะประมาณ สิบห้าสิบหกเนี่ยแหละค่ะทุกคน เริ่มแตกสาวเนาะ เริ่มรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัว <laughs> ไปไหว้พระที่วัดเกาะลอย ก็เป็นสาวบ้านนอกเนาะ คนสมัยก่อนสาวบ้านนอกเขาก็ บ้านก็ไม่มีกางเกงใส่กับเขาเนาะก็จะนุ่งแต่ผ้าถุงเนาะ นุ่งผ้าถุง อุ้ย มันก็จะสั่นๆเนาะภาพเนาะ คิดว่าอายุสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยจำไม่ค่อยจะได้นะคะ มือก็สั่นเนาะ สิวก็จะขึ้นเต็มหน้าเลยนะคะทุกคน อันนี้อยู่กรุงเทพ <laughs> เป็นคนรับใช้พี่สาวนะคะ รูปนี้มาตอนอายุสิบเจ็ดมั้งคิดเนาะ ไปเออ บวชชีพราหมณ์นะคะเดือนหนึ่งนะคะ <laughs> คิดถึงสมัยตอนที่ไปบวชชีพราหมณ์เนาะ ว้าย มันก็หมดเปิดมือก็จะสั่นๆเนาะทุกคน รูปก็มีเยอะเนาะทุกคนรูปสมัยเป็นเด็กๆเออสาวๆเนาะ ถ่ายกับเพื่อนๆเออตอนอยู่ในกรุงเทพตอนไปเรียนไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า <laughs> แล้วก็วันเกิดเนาะตอนอายุสิบเออ สิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดตอนที่ไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะ ไปตัดเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า ต้องเปิดไฟเนาะถ้าจะไปถ่ายตรงนู้น ถ่ายตรงนู้น มันก็มีฝนเนาะฝนสาดเข้ามาก็เลย มาถ่ายกลางบ้าน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะขัดห้องน้ำนะ เออห้องน้ำนี่มันเป็นหน้าเป็นตา ห้องน้ำต้องสะอาด <laughs> อย่างคนอื่นก็ค่อยๆขยับนะเพราะว่ากลัว กลัวลูกๆเขามาเซอร์ไพรส์ วันพรุ่งนี้เนาะก็เราก็เตรียม สถานที่เพราะบ้านมันแคบและอย่าง พี่นีก็เออ ถ้าคนเข้ามากระทันหันเนี่ยมันจะไม่มีที่เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนใช่ไหม <laughs> เราเตรียมพร้อมเพราะว่าถ้าไปทานร้านอาหารหรือว่า ทานในบ้านเราก็จะได้รู้ใช่ไหมว่าเราจะทำยังไง ว่าจะกินกันวันไหน อาจจะวันพรุ่งนี้สปอนเซอร์เขาอาจจะพาไป ทานร้านอาหารเนาะก็จะดูลูก ลูกๆนะเพราะลูกชายคนเล็กเขาไปเออไปเที่ยวสเปนนะคะ เขาก็ ยาวเลยนะไม่บอกคุณแม่เลยนะลูกเลโอไม่บอกคุณแม่เลยเนาะว่า เออจะต่อที่สเปนเนาะ เขากลับมาแล้วนะ พอเพื่อนก็ชวนขับรถไปเขาไปกันอีกนะ เขาบอกว่าเขาจะกลับเย็นนี้ก็เด็กวัยรุ่นเนาะเราก็เอาแน่เขาไม่ได้แล้วว่าเขา เขาจะมีโครงการอะไรอะเนาะก็แบบ วันเกิดของแม่มันก็สำคัญแต่ว่าพี่ เลื่อนไปแล้วไม่เช่าซันเนาะก็เด็กๆเขาก็ช่วงนี้มันเป็นช่วง holiday ก็เลยยังไม่บอกลูกชายคนโตว่าเราจะกินกัน วันไหนเนาะก็เดี๋ยวก็กินกันแต่บางทีเขาจะมาเซอร์ไพรส์กันนะเนาะเราก็ต้องเตรียมสถานที่เออพี่นีก็มีรูปเก่าๆเนาะมีเยอะแต่ว่ามันจางๆเนาะรูปมันจางเนาะสมัยเพราะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะ สมัยก่อนนี้มาอยู่ที่เออ กรุงเทพ มาทำงานเออ เออเป็นคนรับใช้พี่สาวเขามาแต่งงานได้แฟนอยู่ที่กรุงเทพเนาะ แล้วทีนี้เออ พี่นี ไม่เคยได้รับเงินเดือนกับเขาหรอก แล้วก็ได้เงินพิเศษ ที่เพื่อนๆเอ่อคนเขามา พิเศษที่ว่าที่ว่า คนเขาเพื่อนๆของเพื่อนพี่สาวอ่ะเขามาเที่ยวมาเล่นเงี้ย เออเขา ใช้ทีให้ไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะให้ทิปพี่นีก็จะอาศัยกระปุกเอาไว้เนาะ อยากได้กล้องถ่ายรูปสมัยก่อนนั้นสมัยก่อนไม่ชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเออ ถ่ายรูป เก็บเงินก้อนแรกได้เนาะก็ไปซื้อกล้องถ่ายรูปเนาะโอ้ยดีใจอ่ะดีใจสุดๆเลย อันนี้พี่เขยเขาเห็นว่าเราชอบถ่ายรูป เขาก็เลยซื้อฟิล์มให้ เดือนละม้วนเนาะแล้วก็ ล้างรูปให้ให้เดือนละม้วนพี่นีก็ถ่ายนะชอบถ่ายรูปมากเสียดายที่ว่ารูปมันหายไปเยอะเอาไว้ที่บ้านนอกเนาะ แล้วเขาเอ่อย้ายที่มาปลูกบ้านใหม่รูปก็หายนะรูปหายเสียดายมากเลย สมัยก่อนนู้นเนาะ แล้ว พี่นีชอบร้องเพลงเนาะเคยเขียนเอ่อ ไปสมัครร้องเพลงหลายรายการเนาะถ้าเล่าไปมันก็จะยาวเนาะ ก็เออเขาให้อัดเทป อัดเทปเออร้องเพลงร้องเพลงส่งไปรายการนู้นรายการนี้พี่นีก็อัดร้องกอจนเทปยานนะเขาพี่เขยก็ซื้อ เออเครื่อง อัดเทปให้เนาะให้ร้องเพลง วันวันนะแหกปากจะร้องเพลงชอบร้องเพลงมากเข้าป่าเข้าเขาจะพี่นีจะเป็นคนที่จะร้องเพลงนะเสียงก็จะแจ้ว <laughs> มันไม่เสียงตอนนี้มันก็ เป็นตุ่มทอมซินใช่ไหมแล้วก็เลย อายุเราเยอะเสียงมันก็เปลี่ยนมันไม่แจ๋วเหมือนสมัยเป็นเด็กๆเนาะ <laughs> พี่นีก็ ทำคลิปสั้นๆนะวันนี้เนาะแล้วก็มาพูดมาคุยว่าพวกนี้ก็จะเป็นวันครบรอบหกสิบปีของพี่นีเนาะแล้วก็ มันผ่านมาแล้วก็ หลายๆคนอยากเห็นรูปพี่นีสมัยเป็นสาวๆนะมันไม่ชัดนะคะมันไม่ค่อยชัดก็เลยได้นิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะมันจางใช่ไหมรูปมันจางถ่ายมันก็จะไม่ได้เอาคร่าวๆเอารูปที่สวยบ้างขี้เหร่บ้างนะคะทุกคนค่ะสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะรักๆทุกคนเลยนะคะพี่นีก็ขอ ฝากเกิดคลิปวิดีโอฝากติดตามพี่นีในการทำคลิปทำ YouTube นะ ติชมกันได้นะคะแต่ ใหม่ๆมันก็เออ เศร้าเนาะเมื่อเราโดนติอะไรเงี้ยจนนี้ก็ คอมเมนต์มาทุกคนมาเนี่ยพี่นีก็อ่านหลายๆครั้งแล้วก็เก็บมาคิดว่าบาง มันต้องมีคนรักคนชังใช่ไหมคะ วันหนึ่ง เออก็เขา บางคนเขายังไม่รู้จักเราใช่ไหมเขาเห็นเราลุกขึ้นมาบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าเออยายแก่มึงลุกขึ้นมาทำอะไรอะไรเงี้ยทำไมเป็นอย่างนี้แบบบางคนก็ตามเรามาจากคลิปยาว แล้วมาดูคลิปสั้นเงี้ยบางครั้งพี่นีก็ทำคลิปสั้นโดยที่แบบบ้าๆบอๆอ่ะแบบไม่เครียดน่ะ แบบไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคลิปสั้นเนาะพี่นีก็แบบคลิปยาวมันบางครั้งมันก็จะมีบ้างตลกโกกฮาเล่าอะไรบ้างเนาะแบบว่า ชีวิตมันก็มันเป็นบางอารมณ์มันเนาะ อย่างที่ว่าพี่นี เสียงมันยังไม่เข้านะพี่นีก็ไปเดินนะ เดินเยอะเลยนะซื้อใหม่เนาะไปหลายร้านเลยนะ บางทีแดดร้อนมาก เดินไปร้านนี้เขาบอกไม่มีเขาบอกว่าไปร้านโน้นก็บอกไม่มีนะ แต่พี่นีก็ยังไม่ได้เข้าไปดูในโลซานดูทั่วนะพี่นีก็ดูรอบๆเนี่ย ว่าจะมีไมค์เนาะไมค์เวลาเราพูดแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ ก็ไปเดินดู ก็อยากลงทุนน่ะนะก็ที่ เราลงได้มันไม่มีค่ะเราจะต้องสั่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วพี่นีอ่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบสั่งของทางอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่า เงินพี่นีก็ไม่ค่อยมีพอเราสั่งปุ๊บเราก็จะต้องจ่ายเลยใช่ไหม จ่ายเลยแล้วเขาก็จะส่งของเราเงี้ยเราก็ไม่มีเงิน วีซ่าใช่ไหมเราก็จะต้องจ่ายอย่างเงี้ยอันนี้พี่นีไม่อยากรบกวนลูกชายใช่ไหมคนก็จะถามบอกว่าแล้วลูกชายช่วยเหลือการเงินบ้างไหมพี่นีก็ไม่อยากเออ รบกวนลูกเนาะเพราะว่าบางครั้งมันตันจริงๆพี่นีก็ ขอเขาร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรเงี้ยนานๆทีเนาะ บ่อยๆก็ไม่อยากสงสารลูกเพราะว่าเขาตั้งตัวได้ เขาก็ทำงานเนาะเขาตั้งตัวได้ก็เราก็โชคดีก็รอให้ลูกเขา ไต่เต้าเนาะก็สร้างตัวได้เนาะอย่างที่พี่นีแบบว่า ไม่อยากได้ของลูกสงสารคือว่าอยากให้ลูกเขา มีชีวิตนะเนาะเพราะว่าการที่พ่อแม่เอาเงินลูกแล้วพ่อแม่เอออะไรเงี้ยมันจะบั่นทอนชีวิตของลูกเนาะทั้งๆที่ว่าเราเอ่ยปากเขาไม่เคยปฏิเสธแต่เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่เพียงพี่นีก็เลย อยู่ได้ค่ะถ้าไม่ตันจริงๆแล้วก็ไม่ เหลือบากกะแรงพี่นีจะไม่เอาเงินลูกนะคะทุกคน เอาละค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะวันนี้พี่นีก็มาคุยด้วยนะคะแล้วพี่นีก็จะลุยต่อนะคะใกล้เสร็จละก็แค่ขัดห้องน้ำนะคะเพราะ ห้องน้ำนี่พี่นีจะใช้น้ำใช่ไหมก็จะเอา เป็นที่สุดท้าย การขัดนะเพราะว่าไม่ได้เลยห้องน้ำนี่เป็นหน้าตาเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ยพี่นีพี่นีก็ เสียยังพุงนะพุง พุงยังลดยากนะคะเพราะว่ายังต้อง เพราะว่าเดี๋ยว นะ